ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้
ต่อไปนี้ คุณไม่ใช่คุณผู้ปกครองใจดีของหนูอีกแล้ว คุณพงศกร ทำไมคะ ทำไมคุณถึงได้เกลียดหนูขนาดนี้
เด็กอะไร เจ้ามารยาที่สุด
อ่ะน้องครับ มันมีเรื่องต้องคุยกัน อ่ะน้องทำอะไรดาวครับ
ฉันไม่ได้ทำอะไร
แต่ว่าดาวร้องไห้นะครับอ่ะน้อง ถ้าน้องไม่ได้ทำเนี่ยแล้วใครทำครับ
ก็อาจจะเป็นผู้ชายคนอื่นที่เขาคบหาอยู่ก็ได้ เด็กดาวนั่นน่ะ ไม่ได้หว่านเสน่ห์แค่แกคนเดียวนะนี่ปุ๊
ไม่จริงอ่ะ ผมไม่เชื่อหรอกนะครับ ว่าดาวจะเป็นเด็กใจแตกคบผู้ชายมากหน้าหลายตาอย่างที่น้องว่า แต่ถึงจะมีเนี่ย ผมก็ไม่เชื่อว่าผู้ชายคนไหนในโลก จะกล้าทำร้ายคนที่น่ารักแล้วก็แสนดีอย่างดาวได้ ยกเว้นคนใจหินอย่างน้องอะครับ
นี่ถึงกับร้องไห้เลยเหรอ มารยายก็สิ
อะไรนะ คุณจะขอหนูจูเลียตมาเลี้ยงอย่างนั้นเหรอ
แกชื่อดาวค่ะ ซิสเตอร์บอกว่าแกเป็นเด็กเรียนดี ความประพฤติดี แต่ทางบ้านยากจนมาก และแกก็กำพร้าพ่อด้วย แกกำลังจะจบปีนี้ แต่ไม่ยอมสอบเข้ามหาวิทยาลัยเพราะเกรงใจทางบ้านที่ต้องส่งเสีย แกน่ารักมาก แล้วก็น่าสงสารด้วยว่าไรเลยอยากจะช่วยอะค่ะ
ถึงหนูดาวก็จะกำพร้าพ่อแต่เขาก็ยังมีแม่อยู่นะครับ แล้วใครก็จะยอมให้คุณเอาลูกสาวเขามาเลี้ยงอ่ะ
แต่เราไม่ได้พรากแม่พรากลูกเขานี่คะ เราก็ขอแค่ช่วยเลี้ยงดู ขอเราได้รัก ได้ชื่นชมยายหนูคนนี้เท่านั้น ส่วนหนูดาวก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่มีใครเสียอะไรสักหน่อยนี่คะ นะคะคุณรัฐ
ความจริงผมก็ชื่นชมยายหนูคนนี้เหมือนกันนะ หน้าตาแกก็น่ารักน่าสงสารเหมือนที่คุณว่า ตกลง ถ้ามันทำให้คุณมีความสุขแล้วก็ ผมจะลองคุยกับคุณแม่หนูดาวดู
เตย ออกไปก่อน
มีอะไรคะแม่ท่าทางเหมือนมีเรื่องเลยอ่ะ
มีสิ แม่เคยบอกเราไม่รู้กี่ครั้งเลยใช่ไหมให้เราประจบประแจงนะว่าอะไรเข้าไว้อะแล้วเราก็ไม่เคยทำแล้วรู้ไหมว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นฮะ นะว่าไหลไปถูกชะตากับเด็กคนหนึ่งเขาให้ถึงขั้นจะอุปการะเลี้ยงดูเชียวนะ
ก็แค่ทำบุญทำทานหรือเปล่าคะแม่อย่างนาวไลเนี่ยเหรอคะจะไปรักเด็กข้างถนนมากกว่าหลานสาวแท้ๆอย่างว่าดีได้นะคะ
ว่าได้ไงเยาวลัยเป็นคนที่มีปมด้อยอยากจะเป็นแม่คนจนตัวซี่ตัวสั่นแต่ไม่สามารถมีลูกเองได้ ส่วนคุณรัฐน่ะมีสมบัติต้องไม่รู้เท่าไหร่อ่ะแล้วถ้าเกิดนางเด็กนั่นมันฉลาดขึ้นมาประจอประแจจนว่าไรหลงไหลมันแล้วรับมันเป็นลูกบุญธรรมขึ้นมา แกจะมีคู่แข่งรู้ไหมว่าดี
แล้ว เด็กคนนี้เป็นใครมาจากไหนคะแม่
ชื่อดาว นามสกุลบันดาล เป็นเด็กคอนแวนต์ เป็นเพื่อนรักของป้อมหลานสาวคุณพงศกร
ดาวบันดาล
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจ